สีหศักดิ์เตรียมบินไปมาเลเซียในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เพื่อเจรจาสิทธิทางชายแดนกับกัมพูชาแต่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเดียวที่ต้องกังวลจริงๆแล้วมีเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาชายแดนนี้ที่เราไม่ควรพลาด กัมพูชาจะร้องต่อสหประชาชาติเกี่ยวกับการเปิดเสียงผีของไทยตามแนวชายแดนแต่นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาที่น่ากังวลพวกเขากำลังคุยเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอื่นๆที่ไทยอยากพูดคุยกับกัมพูชาและนายสีหศักดิ์กล่าวว่าเขาต้องการให้การพูดคุยเป็นไปด้วยดีและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องผีนี้เพราะมันไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญในตอนนี้ แต่นายสีหศักดิ์ก็ยังระบุว่าถ้าการเปิดเสียงผีนี้ขัดต่อพันธกรณีสิทธิมนุษยชนก็ต้องดูอีกทีจึงต้องมีการติดตามและตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อให้ไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนใดๆทั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมุ่งมั่นรักษาและสร้างบรรยากาศให้การเจรจาคืบหน้าไปได้ด้วยดี และนี่คือเรื่องที่นักวิชาการกังวลว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนกัมพูชาอาจจะยื่นเรื่องปราสาทตาควายกับตาเมือนธมต่อศาลโลกรัฐมนตรีว่าการประเทศแต่นายสีหศักดิ์กล่าวว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยและต้องการให้นำเรื่องเข้าสู่การหารือระดับทวิภาคีก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามความคืบหน้าไปต่อ เมื่อถามว่ากัมพูชาจะซักถามเรื่องที่เกิดขึ้นบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วหรือไม่นายสีหศักดิ์กล่าวว่ามาเลเซียไม่ได้ซักถามเรื่องนี้แต่มุ่งสอบถามในประเด็นที่เป็นปัญหาหลักเท่านั้นเพื่อให้ทุกฝ่ายช่วยกันให้การพูดคุยเป็นไปด้วยดี และนี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ควรพลาดเรื่องการเจรจาชายแดนนี้มีเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่มากมายทั้งเรื่องการเปิดเสียงผีการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการยื่นเรื่องต่อศาลโลกแต่นายสีหศักดิ์กล่าวว่าเรื่องเหล่านี้ยังไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญในตอนนี้แต่เขาก็ยังต้องการให้ทุกฝ่ายมีการพูดคุยและเจรจาที่เป็นไปด้วยดี เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการเจรจาที่เป็นไปด้วยดีและไม่มีการละเมิดสิทธิใดๆทั้งสิ้นมาพูดคุยกันในกลางคนเลย